สวัสดีครับวันนี้ก็พามาดูท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชนะครับฉบับปรับปรุงนะครับ นี่ครับ พื้นที่ที่จอดรถนะครับกว้างขวางนะครับ ก็ใหญ่ใกล้เคียงกับเชียงใหม่แล้วนะครับ มีการปรับปรุงนะครับนี่นะครับก็จะเป็นรูปโนรา เนี่ยครับปัจจุบันนะครับก็มีการสร้างอาคารที่พักนะครับ ไม่ใช่อาคารที่พักนะฮะอาจจะเป็นอาคารรองรับ นักท่องเที่ยวนะครับเนื่องจากว่าเขาทำลานบินได้ใหญ่ขึ้น ตอนนี้นะครับมีเต็มไปหมดเลย นะครับ นี่ กำลังสร้างสองชั้นอยู่เลยนะครับ คนเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ปรับปรุงใหม่ ตอนนี้กำลังสร้างนะครับ อาคารปรับปรุง ใหม่นะครับเข้าไปข้างใน นะครับโอ้โห ค่อนข้างที่จะใหญ่โตอลังการนะครับ นี่ครับ สุราษฎร์ธานีจะมีสองชั้นนครศรีธรรมราชมีหนึ่งชั้นนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอาคารสำหรับ รองรับผู้โดยสารนะครับที่ค่อนข้างจะมาเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมกำลังสร้างนะครับจะพาไปดูข้างใน เดิมทีรถนิดเดียวนี้รถเยอะนะครับ นี่ครับคนก็เต็มเลยนะครับ ก็จะพามาดู ท่าอากาศยานนะครับนครศรีธรรมราชฉบับปรับปรุงก็จะมีรถเช่ามากมายนะครับ อันนี้ก็รถเช่านะครับ เดี๋ยวผมพามา มาดูนะครับ หลังจากที่ มีการขยายสนามบินคนก็เยอะขึ้นนะครับ แต่ผมก็มา พามาดู ด้านในด้านนอก คนก็เยอะนะครับ นี้ประมาณ ห้าสิบนาทีนะครับ มันเข้านะครับคนก็เยอะมากนะครับหลังจากที่คนมาเยี่ยมชมวัดไอ้ไข่นะครับ ครับ นี่ครับบรรยากาศท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชนะครับ มีที่รองรับมีคน มากมายนะครับ นี่ครับ ก็จะมีร้านค้า เยอะแยะไปหมดนะครับ นี่ครับ ร้านขาเข้าและสาขาออก นี่ร้านโกปีนะครับร้าน ที่คนนิยมนะครับ ละเตาไส้หมูสับยี่สิบบาทหมูแดงนะฮะ โกปิสามสิบบาทโกปิอ้อ ชาร้อนชาอ้อชายำ ชาเย็น สามห้านะครับเห็นไหมโอเลี้ยง สามห้าบาทนะครับโอติน มีที่นั่งไหมนะครับ มีที่นั่งอยู่ นะครับเดี๋ยวเรามาซื้อของกิน กินกันนะฮะ นี่ครับบรรยากาศท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชราชราชบ้านเรานะครับ นี่ครับใหญ่โตอลังการมโหฬารมากนะครับ อ่านะครับ ผมชมร้านโกปินะครับ นี่ครับพัฒนาอย่างได้ได้ดีเหมือนกันนะครับ ท่าอากาศยานของเรา